ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง จงช่วยพวกเขาให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่มนุษย์ธรรมดาจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่ พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา พูดถึงมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดาเป็นใคร มนุษย์ธรรมดาคือบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยบังเกิดใหม่ เขาอาจเติบโตมาในละแวกบ้านที่ดี และดำเนินชีวิตที่ดี แต่เขายังคงแยกขาดจากชีวิตของพระเจ้า มนุษย์ธรรมดาไม่เคยตื่นขึ้นสู่ความเป็นพระบิดาของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบแปดกล่าวว่า ความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไป และเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัว และความแข็งกระด้างในจิตใจ ดังนั้นมนุษย์ธรรมดาคือผู้ที่ประสบการณ์เดียวของเขา คือการเกิดตามธรรมชาติและเติบโตมาตามธรรมชาติล้วนๆ พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่มนุษย์ธรรมดาจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่ พี่น้องคะ สิ่งนี้ทำให้ระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับอดีตรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่ล้มลงอย่างกระทันหันที่สนามบิน และบังเอิญว่ามีอาร์ชบิชอปเบนสัน ไอดาโฮซา ผู้ล่วงลับก็อยู่ใกล้ๆ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ในวันรุ่งขึ้น พวกเขาบรรยายว่า เสียงที่ได้ยินจากอาร์ชบิชอปทำให้รองอธิการบดีฟื้นขึ้นมา สื่อไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเรียกมันว่าเสียงที่ได้ยิน พี่น้องคะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริง คืออาร์ชบิชอปไอดาโฮซาพูดภาษาแปลกๆ นักข่าวซึ่งไม่คุ้นเคยกับบริบทฝ่ายวิญญาณ จึงอธิบายได้เพียงว่าเป็นเสียงที่ได้ยิน แต่คนของพระเจ้ารู้ดีว่าต้องทำอะไรในช่วงเวลาสำคัญนั้น เขาปลดปล่อยสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ และรองอธิการบดีซึ่งไร้ความสามารถก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา พี่น้องคะ สิ่งต่างๆของพระเจ้าต้องการตระหนักรู้ฝ่ายวิญญาณ แต่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้ดูไร้สาระ หรือไม่มีความหมายสำหรับเขา เนื่องจากการแยกขาดจากความเป็นจริงของพระเจ้า และชีวิตของพระวิญญาณ นั่นเป็นเหตุผลที่เรายังคงประกาศข่าวประเสริฐต่อไป พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอด และมาถึงความรู้แห่งความจริง หนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่สี่ ดังนั้นเราต้องช่วยให้พวกเขารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ ไม่สำคัญว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะเป็นศาสตราจารย์ที่มีความรู้ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ นักพูดที่ชำนาญ นักการเมืองที่มากประสบการณ์ หรือแพทย์ ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้บังเกิดใหม่ พวกเขาก็ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์ และพระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า ยอห์นบทที่สามข้อที่สาม ดังนั้นจงช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณ ที่ไม่เคยบังเกิดใหม่ ให้รู้จักพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ความรอด ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรของการบังเกิดใหม่ ที่ทำให้ข้าพระองค์เป็นคนฝ่ายวิญญาณ ข้าพระองค์เดินในแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ และดำเนินชีวิตโดยการตระหนักรู้ของพระวิญญาณ ใจของข้าพระองค์รับและเข้าใจสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า และชีวิตของข้าพระองค์ เป็นการสำแดงออกถึงปัญญาและพระสิริของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์